มันเหมือนเลย หน้าปกเหมือนมาก คือเป็น Dead Rails ที่เป็น Sprunki ใช่ไหม โอ้ มีตัวสามหัวเป็นมังกรด้วยเป็นงูด้วย dislike กับ like ทำไมต่างกันอย่างนี้ <laughs> ล็อบบี้ที่ว่างเปล่า ร้านค้าไม่มีนะ ไม่มี shop ไม่มี pay to win ใช่ไหม อย่างเหมือน <laughs> แต่รถไฟไม่เหมือน เดี๋ยวนะตึกตรงนู้นมันหายไปไหน มันต้องมีสองด้านสิ โอเคครับ มีร้านขายอาวุธเหมือนกัน ข้างในไม่เหมือน แต่ข้างนอกบรรยากาศเหมือนมาก อ๋อ ต้องกด F คลิกไม่ได้ แล้วก็ปล่อย เท่าไหร่เนี่ย50เหมือนกัน มีขวานให้ฮะ มีขวาน แล้วก็มีถุงให้เก็บของ ซื้อโค อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย หน้ากากเหรอ ชุดใช่ไหม ชุดเกราะ หยิบใส่กระเป๋ามา หยิบใส่กระเป๋ากด E ปุ่มคนละปุ่มกัน <laughs> มีงงแน่นอน ไม่ใช่เม็กซิโกใช่ไหม ถ้าเม็กซิโกมันจะเหมือนกันเกินไป แต่นี่ไปตามหา Sprunki โอ้ รถไฟรุ่นไหนเนี่ยทำไมมันดูบอบบางจังเลย ใส่เชื้อเพลิงเข้าไป เชื้อเพลิงกด E อ่าฮะ อือฮึ3ก้อนโอเคครับ ไม่เต็ม speed เท่าไหร่ ที่นั่งสูงนะ อันนี้ รู้สึกเลยที่นั่งสูง ด้านขวาตรงนี้บ้านหลังแรก จอดก่อนแล้วกัน แวะหน่อย อ๋อ Sprunki นั่นไง Sprunki นาย โอเลน โอ้ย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 เก็บได้ไหม เปลี่ยนจากซอมบี้เป็น Sprunki คือช่วงนี้เกมแนวนี้กำลังมานะฮะ ไม่แปลกใจที่จะเห็นหลาย map เอ้ย ยังมีอีกเหรอ โอ้โห กี่ตัวครับ โอ้โห เอ้ย ตีทีละ2ตัวได้ เราเดินเร็วอยู่ ในนี้มีของให้เก็บ มีรูปปั้นครับ ขยะ โอ้โห เอามา อันนี้ขยะเหมือนกัน อันนี้จาน มันโล่งมากเลยนะ อยากเจอเจ้าสามหัวเมื่อกี้ที่เป็นงู จะเจอไหม 10,000 เมตรจะมีบ้านหรือเปล่า อ๋อ เอามาเป็นเชื้อเพลิงได้นี่ ใช้คุ้มใช้คุ้ม มีตอนกลางคืนไหมเนี่ย3ตัวเมื่อกี้ใส่เป็นเชื้อเพลิงไป นั่นคือซอมบี้ โอ้ยนิดเดียวเอง speed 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 ไปได้เรื่อยๆ มันโล่งมากเลยนะ ซ้ายขวาไม่มีอะไรเลย แต่คนเล่นเป็นหมื่นเลยนะฮะ บ้านมาแล้วบ้านสองหลัง โอ้โอ้โห กี่ตัว <laughs> ขวานทุบทุบ อย่างดุ ตีตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า ไปสิ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มนะฮะ บ้านอีกแล้วอะจอดดีไหม เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเลยครับในบ้าน โล่งมาก เหมือนจะเป็นซอมบี้ปกติคืนนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อย่าเข้ามาใกล้สิ อย่าเข้ามาใกล้ โอ๊ย กระโดดได้ด้วย โอ้ spawn อย่างนี้ล่วงมาจากข้างบน เก็บมาให้หมด ล้อ อันนี้ เก้าอี้เป็นเชื้อเพลิง อันนี้ รถไฟไปช้ามากช้า speed ดูเหมือนจะเท่ากันนะ แต่ว่าไปช้าเอาเช้าแล้ว สู้จนหมดเลย ไม่ต้องใช้ปืนก็ได้ฮะ ขวานตีอย่างเดียว บ้านบ้านบ้าน10,000 เมตร ตึกด้านซ้ายไม่มี มีแต่ด้านขวา มา เอาของไปขายให้หมด เก็บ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 ได้น้อยมาก 101 110โอเค แล้วก็เก็บเก็บเก็บ อาวุธอันนี้เท่าไหร่นะ ไรเฟิล โอ้โห125เฮ้ย โอ้ อันนี้ใส่อันนี้ ใส่เกราะ โอ้ยเลือดไม่ลดเลยครับ เลือดลดน้อยจัง ลดน้อยมาก โอ้โห ต้องตีกี่ทีเนี่ย <laughs> achievement ด้วยเหรอ อ๋อ เป็นอันนี้นี่ เป็นโจร เป็นโจร เอาไปนี้ได้ มีค่าหัวใช่ไหม แสดงว่าเจ้างูเนี่ยน่าจะเป็นตัวแทนของมนุษย์หมาป่า feel ประมาณนั้นแน่เลย เป็นตัวที่แบบเลือดเยอะๆ สู้ยากๆ กด F แล้วก็ลากมา ไปต่อ มืดอีกแล้ว เชื้อเพลิงแทบไม่ลดเลยครับ มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ดูครับ เติมไปก้อนหนึ่งนี่ขับได้นานมาก ดีมาก ดีมาก ป้อมปืน ป้อมปืนยิงจะโอเลนมาเป็นเชื้อเพลิงแล้วกัน ไหนๆก็ไม่มีมูลค่าแล้ว โอเค ไปต่อ 20,000 เมตร ไม่น่าเชื่อ เราเดินทางมาถึงจนได้ มีแต่บ้านหลังเดิม เหมือนเดิม โอ้โอ้แคมป์แคมป์แคมป์ใครบ้างอะมีใครบ้าง ใช้ปืนใช่ไหมโอ้ใช้ปืนจริงด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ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 ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอู้เขามีปืนครับ <laughs> แล้วยิงแรงด้วย มีมูลค่า อ้าว อันนี้ เอ๊ะ แต่ว่ามันไม่มีอันนี้นี่ หรือว่าไปขายที่ตรง trader ได้ มันไม่มี sheriff ไม่มีค่าหัว โอ้ เจอแคมป์ได้เงินดีแน่นอนตรงนี้113กระสุน กระสุน กระสุน กระสุน149เก็บมา ได้อีกช่องหนึ่งเจ้าม้า เพื่อให้เป็นประโยชน์ แรงม้าก็คือแบบนี้ มันไม่ลดเลยนะ เชื้อเพลิงไปต่อเหอะ <laughs> แทบไม่ลดเลยอะแต่มันช้าเหลือเกินออกตัว กว่าจะ speed ได้ เอาละอยากเจอเจ้าสามหัวเมื่อไหร่จะมาโอ้เลดดี้ โอ้ยเลดดี้เดินเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้มีพิษ มีพิษ โอเค โอ้ยอ๋อ spawn มาเรื่อยๆเหรอ ใช่เลย ใช่เลยครับ spawn มาเรื่อยๆครับเขา spawn มาเรื่อยๆ เราต้องจัดการตรงนู้น ผมเดินช้ามาก spawn ไม่หยุดเลย <laughs> อีกนิดนึง อีกนิดนึง <laughs> สู้ลำบากหน่อย โอ้ หยุดได้แล้วพวกนาย โอเคครับโอ้โห ของทิ้งไป อันนี้มา ท่อนไม้ very valuable ครับมีมูลค่ามาก 25,000 เมตรขอให้ถึงบ้านก่อนแล้วกันไปช้าจริงๆครับ จอดก่อนจอดจอดจอดโอ้โหรถไฟพอจะเร็วก็เร็วมาก
เอ้ยอย่าไปข้างหน้าเกินถอยมาก่อน
อันนี้คือท่อนไม้นะฮะอันแรก ท่อนไม้ที่สู้มาเมื่อกี้นี่ ต้นไม้ท่อนไม้ ราคาเท่าไหร่ เรามีอยู่149โอ้โห349แล้วอะไรร่วงมาอ๋อเรากดตรงนี้พอดี เฮ้ยเดี๋ยวกระสุนใช้สิอ๋อกด Q กด Q กด Q กระสุนกด Q อันนี้ มีมูลค่าเท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ โอ้40เลยได้ซื้อปืนแล้วมาเลยไรเฟิล ปืนที่ดีที่สุด125หยิบกด Q โอ้ยปุ่มงงมาก โอ้เพิ่งเจอหมู่บ้านครั้งแรก จอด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  มาหมู่บ้านพอดีเลยมีวุธแล้ว โอ้แรงอยู่แรงอยู่ ปืนแรงครับนัดเดียวฮะ Reload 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 เร็ว โอ้โหข้างในอีกอันนี้อะไร พิงกี้ มีไม้กางเขนครับมีอ๋อมีอันนี้เหมือนกันอีกเอาจริงก็พอได้นะพอเล่นได้โอ้ ทองทองทอง เจ้าม้าขอโทษนะเจ้าม้า มาเลยเมื่อกี้ยิงแรงมาก ยิงแรงมาก ยิงแรงมาก โอ้เจ้าม้าไปเลยดีกว่าไปเจ้าม้าออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย <laughs> รถไม่ไป เอาละไม่แวะแล้วไม่แวะแล้วจนกว่าจะเจองู อย่างอื่นไม่แวะแล้ว ซื้อกระสุนแล้วก็ไปต่อเลยฮะ โอเคครับ น่าจะพอแล้ว ได้กี่นัด มันน้อยอ่ะ12นัดเอง ได้มา306นัด กลางคืนก็คือเป็น Sprunki อย่างเดียวเลยใช่ไหมไม่เจอตัวอื่นเลยฮะ เจอแต่ตัวเล็กตกลงมา โอ้นี่อะไรอ๋อเป็นปราสาทเหรอ มีเหมือนกันวัดข้างในมีตัวเลขอยู่น่าจะเป็นกระสุน ในปราสาทจะมีใครอ๋อ ตัวสีขาวใช่ไหม ไม่รู้ชื่ออะไรอ๋อใช่ <laughs> เวนด้าเวนด้า เรียบร้อยเวนด้ามนุษย์หมาป่านี่เอง <laughs> เวอร์ชันเวนด้า โอเคน่าจะมีข้างบนอีกชัวร์เสียงยังไม่หมดเสียงแม่แม่ <laughs> มีดแวมไพร์แวมไพร์เยอะ โอ้โห กี่ตัวเนี่ย โอ้มีปืนมาให้อีกโอ้โห โอ้โห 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 ปืนแบบ เต็มเลยครับปืน ใกล้จะถึงแล้วฮะ 80,000 ไปให้ถึงเลยแล้วกัน นี่ผมก็ทนเล่นจนจบนะ มันก็เหมือนกันเลยแต่ว่าเปลี่ยนซอมบี้เปลี่ยนอะไรพวกนี้เป็น Sprunki นะฮะ โอ้ เจอแล้ว โอ้หงายหลังเลย เจ้างูหงายหลังเลย เฮ้ย มานี่สิ มีตัวเล็กด้วย โอ้ย ฝนพิษ ฝนกด ฝนกด อีกนิดนึง อีกนิดนึง เรียบร้อยครับ ง่ายมาก <laughs> โอ้ เดี๋ยวพวกนายคือ ต้องยิงด้วย โอ้โห นี่คือเจ้างูจากตัวใหญ่เมื่อกี้ เหลือตัวแค่นี้ โอ้ มีมูลค่ามาก ได้เลย มีมูลค่าเท่าไหร่ งู Sprunki เดอะเพลการ์ด ทำไมขายไม่ได้ ก็เขียนว่ามีมูลค่าอยู่ เอาทำไมขายไม่ได้อะอ๋อเก็บได้เอามาถือเป็นอาวุธได้ เอามาถือเป็นอาวุธได้ อีกนิดเดียวครับ 80,000 เมตร จะถึงแล้ว มาดูกันว่าข้างหน้าคือเม็กซิโกไหม โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเป็นป้อมปืน อยู่ข้างบน อุ้ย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 เดี๋ยวลงก่อนลงเอาติดเอาติด เดี๋ยวติด <laughs> บอกแล้วว่าหลังคารถไฟมันต่ำมากตรงนู้นอีก2ตัว กระสุนเหลือ54นัด หมดหรือยังหมดแล้วต้องรออีกแน่เลย อ่าฮะ3 นาทีใช่ไหม210 วินาทีกี่นาทีอ่ะโอ้โหมาเต็มเลยครับ <laughs> โอ้ shotgun ยิงแรงมาก shotgun แรงมาก โอ้โดนหลายตัวด้วย5 4 3 2 1สุดท้ายเรียบร้อย เย้เล่นจบจนได้ <laughs>